สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกนะคะ
นี่ว่าไปเบิ่งแล้วถ่ายรูปมาให้ ลูกกับแม่น้ำตามันย้อยอยู่ แล้วลูกมันกระจอกพวกแม่ไม่เขากันหัวไว้
เอาเบิ่งหน้า
แม่พอดีมันเข้าลูก เข้ากล้องพอดี ก็เลยเป็นแต่แบบว่าพี่แม่มาไปแล้วแน่เถอะนะ ก็เลยมาถามเพิ่น เป็นแม่ลูกก็เลยไปจากภาคมันก็เลยว่าเอามาโหลดเลย เลยก็เลยวันเกิดลุงเลย ก็เลยทำบุญอธิษฐานให้ลุงไปเลย แต่พาเพิ่นมา เพิ่นเอาตอนเช้าฉันเช้าบ่ได้ ฉันเพลแต่ว่าให้เพิ่นมาเพล ประมาณ 10 โมงอะเพิ่นมาแล้วก็เฮ็ดพิธีไปหยังแล้ว แล้วก็จะไปเพิ่นฉันเพลอยู่ร้านกาแฟ รูปเดียวค่ะ รูปเดียวเพิ่นมาสวดยังเขาเอิ้นบางคน มา นี่ตั้งใจมา มากเลย ลูกมาแต่อีกไม่เทื่อนึงเนาะ หาตายแล้วเนาะ
ชาวบ้าน
ไทยมันจะไม่ผ่อนไทย
ได้ ผูกแขนเอิ้นขวัญให้กับป้า
แม่บ้านกะมาผูกแขนฮักรักแขนเอาเด้อ ให้ขวัญป้าแตนมาอยู่ในเชิงในตัวในที่เจ้าของขวัญไปทางไหนก็ให้อยู่ตรงนี้ตรงตัวเด้อ ให้โชคให้หมานเด้อป้าแตน บัดนี้เบิดถ้วยแล้วเจ้านะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยในบัดนี้นะ
บังไหม ไม่บัง ตรงนี้ไม่บังนะ
รวยค่ะป้า
ของคนไหม
เอาเข้าไป เอามาก่อน โอ้ย ขาจะหัก ขาจะหัก ขึ้นนั่งสันสูงกว่าเด้อ มันจะนั่ง มันจะลุกไม่ได้
แม่มันดี เพิ่นว่าเพิ่นให้ผู้โลดเท่านั้น แม่ดีว่าเพิ่นว่าไว้เลยผู้โลด ไปบ้านโชคนะเด้อ
เข้าไป เข้าไป
นี่เหรอคะ นี่เหรอ
เอ้า มาทำโมที่ไหน
นี่ทางนี้
ว่า
จ้า ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ยังว่ารวยๆ เนาะ จะได้รวยๆ เออ อันนี้ก็ยังว่ารวยๆ เนาะ
ได้แล้วเหรอ จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ มาให้กำลังใจป้านะคะ เรามื้อนี้ได้เข้ากับอันนั้นยุคจากกันแล้วงานนะคะ ตอนแรกก็ว่าสิมา ก็จะมือป้ามาฮอดมื้อแรกแล้วล่ะ แต่ว่าก็
เช้านี้ว่าจะไปแต่เช้า แต่ว่าก็ได้เตรียมเอกสารให้ทนาย ก็เลยเอาตรงนั้นก่อน แต่เชื่อว่าคันลุงมาก็สิแค่นั้น เองบ่ได้บ่บอกเดี๋ยวเขาสิว่าเฮา จักเฮา
มีแม่บ้านสารสีก็มาให้กำลังใจป้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ก็เลย เข้าฝันที่มีเห็นจะไปถวายพระ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไปโคตรตองโตกับไอ้ทาน
ไม่ ผมอยากกินอันนี้ 6 นาที
มาจากคนเลย มาจากคน เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวมาล่ำอวยพรให้มึงเลยค่ะ ล่ำเขามันก็ที่ยาที่นี่แหละ เพราะว่าในที่ก็ล่ำอวยพรให้ลุงบอก มาทุกคนมาล่ำเลยค่ะ แล้วมาจากคน
ค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิร์ดเลยค่ะ มาล่ำอวยพรให้ลุงค่ะ มาเบิร์ดคนค่ะ
ค่ะ ก็เลยว่าจะที่เดียวไปเลย
ล่ำหอมเดี๋ยวเสื้อ
เสื้อเหลือง เสื้อเหลืองค่ะ
ตั้งโมงประมาณนี้
จ้ะ แค่ด้านเข้าไปที่ แต่ตอนเที่ยง พากันเทศน์ ไปบ่ คือว่าล่ำก่อนตอนเช้า มันจังล่ำตอนเช้ามันจังดี ล่ำตอนเช้าว่าง่วงเอาไปยังไงก็ได้หรอก ล่ำตอนเช้าไปเลย เช้าท่านอยู่บ่ค่ะ เอาเช้าก็ได้ เอาที่แบบท่านตอนเช้า เพราะว่า
อันมื้ออื่นเฮาจะ ไปสายก็ได้
ล่ำตอนเช้า ตอนเช้า เพราะว่ามันเกิดมันเช้ามันยังพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ เที่ยงกับมันก่อน
ตื่นมากับอัน 6 โมงก็ตื่นตัวโลดนะ
ใช่ค่ะ ล่ำเอา 7 โมงเลยแต่เนาะ แม่จังแบบนั่งเช้าบ่ฮ้อน
7-8 โมงเลยละ
นับเลยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว
มาเบิด
พอดีเฮาอัน
ที่กำลังเป็น
ล่ำเรื่องเฮาก็เลยไปก็บ่ต้องเปลี่ยนชุด เฮาก็ไปต่อบ้านนั่นอ้างเลยนะ
เอาสีนั้นเลยบ่
กินหลาย กินหลาย เพราะว่า
สีนั่นล่ะ
ค่ะ เองนี่เจ้าคิดแล้วบ่ คิดกล้องแล้วบ่ ในใจนะ บอกให้กัน
ย้ายกล้องให้นะค่ะ ย้ายลงให้นะ
ยังของเพื่อนยังมี
ไอ้นั่นมันเป็นแล้ว มันคือห้าวแท้ เบิ่งใส่
เอา เออ จะเบิ่งว่ามันเอ็ดไปเลยน่ะนะ เอ็นมันน่ะ มันตัดเอ็น ถ้ามันยาวแบบนั้นเนาะ นั่นน่ะ มันเอาเอ็นตัด อันนั้นน่ะ มันไม่ได้เอาใบมีดตัดน่ะนะ อันนั้นน่ะ มันเอาอันเส้นเอ็นตัด
เหรอ ยังว่าอยู่
แล้วเบิ่งเถอะ เอ็ดไปเลย
โอ้ ไม่น่าว่ามันใบมีดมันไปโดนกระถาง เออ
เออ มันก็ห้าวกว่าอันนั้นอยู่ แม่นความ มันห้าวกว่าอัน ห้าวกว่าใบเลื่อยอยู่น่ะ มันตัดง่ายแม่นความมัน บ่าวมืดนะ ทำความ
มันเข้าซอกได้ไงย่า
เออ
แบบนี้มันเข้าซอกได้ไง ไอเดียดีนี่หว่า
ถ้ามันได้เฮ็ดเนี่ย เฮ็ดจนว่าแล้วพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ดูมันขยันแล้วมัน แต่มันอยู่ใกล้มันไม่ได้นะ อย่าไปใกล้มันนะ มันถ่ายไม่ได้ถ่ายนะผมมันอันนั้นมันโหลดไว้มันถ่ายอยู่ละมัดแต่ทีแรก มันโหลดไว้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี